หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณสุชาติ ได้ทวงถามหาความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์นะครับว่าอย่าสั่งแบบทหาร กรณีที่ไม่ได้มาตอบกระทู้สดเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อ้างว่าได้มอบหมายกับ คุณอาคมต่อมาคุณอาคมก็ไม่ว่างก็อ้างว่ามอบหมายคุณสันติ แล้วคุณสันติก็ไม่ว่าง คุณผู้ชมครับ โดนด่าไปไง ว่าขอให้มีความรับผิดชอบบ้างอย่าสักแต่สั่งแบบทหาร สั่งอะไรไปเนี่ยมันต้องมีกำหนดการนัดหมายที่ชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้สภาเนี่ยมารอพวกคุณกันอยู่เท่านี้นะครับและมันเป็นหน้าที่นะครับ ของฝ่ายบริหารที่ต้องมาตอบสภาเพราะว่าสภาก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของ ประชาชนเพราะโดนด่าสัปดาห์นี้ก็มาแล้วครับ มาแล้วต้องให้เขาประจานก่อนนะอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยรัฐบาลชุดนี้นะครับ พิธาก็เลยกลับมาถามเอาถามเลยถามแทนพี่น้องประชาชนตอนนี้เรื่องที่เดือดร้อนมากที่สุดเนี่ย คือค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆทั้งพลังงานอาหารค่าเดินทางแถมรายได้ลดลงนะ และคาดว่าวิกฤตเนี่ยมันจะยืดเยื้อไม่ต่ำกว่าปีจะเอายังไง ที่ถามกันชัดๆเนี่ยก็คือถามว่าเขาบอกแบบนี้ญี่ปุ่นเนี่ยนะยกตัวอย่างญี่ปุ่นประเทศหนึ่ง เขาตั้งรัฐมนตรีความมั่นคงทางเศรษฐกิจขึ้นมา ใหม่เลยนะรัฐมนตรีเศรษฐกิจความมั่นคงขึ้นมาใหม่เลยที่มีคุณสมบัติและเชี่ยวชาญทั้งด้านเศรษฐกิจการทหารการต่างประเทศและเคยเป็นสสแต่ไทยของเราเนี่ยกลับใช้สภาความมั่นคงแห่งชาติใช้สมชเนี่ยนะ ที่เป็นทหารมาทั้งชีวิตเนี่ยนะ มาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเพื่อแก้ไขปัญหา นะ ผมก็เลยตั้งคำถามไปถึงสมชเรื่องความมั่นคงหรือเรื่องอาหารหรือไม่เพราะองค์ประกอบขององค์กรมีเลขาสมชเป็นวีรบุรุษร่มเกล้ารองเลขาสมชเคยไปทำงานแก้ปัญหาโจรสลัดโซมาเลียต่อต้านก่อการร้าย แล้ววิกฤตอาหารที่ต้องใช้ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะ แล้วมันมีมูลค่าหลายแสนล้านบาทเนี่ยจะถูกแก้ไขด้วยเลขาสมชอย่างนั้นหรือ เห็นไหมฮะ คุณอาคมก็ เลยอธิบายแบบนี้นะอธิบายแบบนี้นะเดี๋ยวผมเอาให้ชัดๆเลย นะ ที่ให้สมชดูเนี่ยคุณอาคมตอบแทนพลเอกประยุทธ์นะ ต้องบอกว่าสมชเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงแต่เป็นเรื่องด้านความมั่นคงของประเทศทหารสังคมเศรษฐกิจก็อาจจะต้องให้หน่วยงานต่างๆมากกว่านายกมอบหมายสมชทำงานกับหน่วยงานต่างๆซึ่งมีการประชุมไปแล้วก็น่าจะมีมาตรการช่วยเหลือออกมารวมทั้งแผนที่1แผนที่2ต่อไป เห็นไหมฮะก็บอกว่านายกก็คือแก้ตัวแทนนายกนะบอกว่านายกตั้งสมช.ขึ้นมาแล้วให้สมช.ไปทำงานร่วมกับ หน่วยงานอื่นๆให้สมช.เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะ ก็ผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องตอบคำถามหรอกประชาชนคิดได้ นะประชาชนคิดได้คุณผู้ชมครับนี่ผมคิดในมุมผมเลยนะเอาแบบเบสิกนะ ถ้าคนที่เรียนทหารแล้วเก่งทุกเรื่องเนี่ยประเทศนี้จะมีคนต้องเรียนเศรษฐศาสตร์คนที่ต้องเรียนสังคมคนต้องทำการค้าการขายไปทำไมอะครับก็ไปเรียนทหารกันให้หมดเพราะมันเก่งทุกเรื่อง นะเรียนอันเดียวรู้ทุกเรื่องนะครับพูดง่ายๆแหละครับพลเอกประยุทธ์เป็นทหาร ก็ไม่ไว้ใจใคร นะครับแล้ว ก็จะบริหารงานแบบรัฐราชการบริหารแบบทหารก็เลยใช้สมช.ก็คิดได้แค่นั้นแหละครับ นะไม่ได้มี connection ไม่ได้มี พรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นกรณีพิเศษแน่นอน ในกลุ่มของนักธุรกิจการค้าการขายในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อม ก็ถือว่าเป็นสำหรับผมนะ วิบากกรรมของคนไทยที่ในยามนี้เราทุกคนเห็นต้องกันนะครับว่าเราเชิญกับ ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วงนะครับวิกฤตทางด้านพลังงานแต่คนที่เป็นนายกเนี่ยกลับเป็นทหาร มาทั้งชีวิตแล้วก็เลือกใช้บริการของทหาร ในการแก้ไขปัญหาส่วนที่เขาเลือกคุณอาคมมาสุพัฒนพงษ์มานะครับเพราะเขาสั่งได้นั่น นะผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณสุพัฒนพงษ์กับคุณอาคมจะกล้าเถียงนายกแบบ เพื่อผลประโยชน์ของชาติโดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ก็เลือกคนที่เขาใช้ได้นั่นแหละ คนที่ยอมพลเอกประยุทธ์เท่านั้นแหละ นะครับมันก็มีตรรกะเท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถือว่าเป็น วิกฤตของประเทศไทยนะครับที่ต้องมาเจอวิกฤตในแง่ของสถานการณ์แล้วเนี่ย เรายังได้ผู้นำหรือว่าทีมงานที่มันไม่สอดคล้องมันไม่เหมาะสมคือถ้าในยามสงครามในยามต่อสู้สู้รบอะไรบางอย่างมันอาจจะมีความจำเป็นนะครับแต่ว่าในยามวิกฤตอาหารพลังงานแบบนี้มันต้องการคนฉลาดมีวิสัยทัศน์และต้องมี connection นะครับ นะต้องมี connection เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเถียงในสภาคุณผู้ชมก็ ได้ยินได้ฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก350 กรัมนะครับเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง 195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon ได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละ195 บาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ